รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ เปิดรายการมาด้วยภาพความสวยงามของหาดทรายชายทะเลต่างๆ รอบเกาะภูเก็ต ที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ภายในหนึ่งวันค่ะ จะเลือกขับมอเตอร์ไซค์หรือเดินทางด้วยรถยนต์ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหน ทริปขับรถเที่ยวทะเลภูเก็ตแบบไม่ต้องลงเกาะ ก็สามารถเที่ยวทะเลภูเก็ตได้ นอนอาบแดดได้ ดำน้ำตื้นได้ภายในหนึ่งวัน และสามารถเที่ยวได้หลายหาดด้วย จะมีหาดอะไรบ้างนั้น วันนี้ขวัญจะนำเพื่อนๆร่วมเดินทางไปพร้อมกันค่ะ ไปเที่ยวทะเลทั้งสามอำเภอของภูเก็ต แบบ one day trip หนึ่งวันขับรถเที่ยวรอบเกาะภูเก็ต อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยก่อนเดินทางด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยห่างไกลโควิดค่ะ ที่แรกวันนี้เราเริ่มสตาร์ทเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทาง ก็คืออนุสาวรีย์สองย่าที่ชาวภูเก็ตเคารพศรัทธานี่แหละค่ะ อนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร สร้างขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยเก้า เป็นที่ระลึกถึงคุณหญิงจันทร์คุณหญิงมุก ผู้มีบทบาทสำคัญในการปกป้องเมืองถลางเกาะภูเก็ตจากกองทัพพม่า เมื่อสงครามเก้าทัพสมัยรัชกาลที่หนึ่งค่ะ อนุสาวรีย์ตั้งโดดเด่นอยู่กลางแยกนะคะ ชาวภูเก็ตเรียกที่นี่ว่าสี่แยกท่าเรือ ซึ่งเป็นจุดตัดระหว่างถนนเทพกษัตรีและถนนศรีสุนทรค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เดินทางเข้าเมืองภูเก็ตก็ต้องผ่านอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร และอย่าลืมนะคะ แวะมาสักการะย่าจันย่ามุกของชาวภูเก็ต เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ อนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรเมืองถลาง เป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงคุณงามความดี ความกล้าหาญ และความเสียสละของวีรสตรีไทย ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ผู้มีหัวใจรักชาติ สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเก้า ค่ะ นอกจากเพื่อระลึกถึงความดีของสองท่านแล้ว ยังเพื่อสนองต่อพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในคราวที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเปิดถนนสายถลาง ซึ่งได้พระราชทานนามว่าถนนเทพกษัตรี และได้มีการนำชื่อของท่านทั้งสองมาตั้งเป็นชื่อตำบลเทพกษัตรีและตำบลศรีสุนทรอีกด้วย ที่ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองภูเก็ตประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ตั้งอยู่ที่วงเวียนสี่แยกท่าเรือ ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตค่ะ หาดสุรินทร์ห่างจากตัวเมืองภูเก็ตประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร เมื่อถึงอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร เลี้ยวซ้ายไปอีก สิบสอง กิโลเมตร เป็นหาดที่อยู่ริมเชิงเขาค่ะ ที่นี่คือหาดสุรินทร์นะคะ หาดสุรินทร์อยู่ในตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง เป็นชายหาดที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตค่ะ อยู่ระหว่างหาดกมลาแล้วก็หาดบางเทา ชายหาดที่นี่นะคะ มีเม็ดทรายสีขาวละเอียดตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าครามนะคะ ปลายหาดทั้งสองด้านค่ะ จะเป็นแหลมยื่นไปในทะเลนะคะ หาดสุรินทร์เต็มไปด้วยต้นมะพร้าวมากมายนะคะ ซึ่งถ้าเกิดมาในช่วงเย็นเนี่ยเราจะมองเห็นพระอาทิตย์ตกน้ำเป็นอีกหนึ่งมุมที่สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ในบางช่วงของหาดสุรินทร์นะคะ จะมีคลื่นลมค่อนข้างแรงนะคะ ทำให้ที่นี่ค่ะเป็นสถานที่ยอดนิยมนะคะ ในการที่จะมาเล่นกระดานโต้คลื่น ที่สำคัญหาดสุรินทร์นั้นสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ วันนี้ทะเลสวยมากเลยค่ะ ในช่วงฤดูร้อนชายหาดแห่งนี้จะมีความสวยงามสดใสด้วยแสงแดด น้ำทะเลกลายเป็นสีฟ้าสดใส คลื่นลมสงบ เหมาะสำหรับทำกิจกรรมและความเพลิดเพลินริมชายหาดค่ะ ฤดูมรสุมที่นี่ก็มีคลื่นลมแรง ซึ่งเหมาะสำหรับการเล่นกระดานโต้คลื่น ทำให้ชายหาดสุรินทร์นั้นมีนักท่องเที่ยวมาเยือนอยู่เสมอ และด้วยความสงบและเป็นส่วนตัว บริเวณชายหาดแห่งนี้นะคะ จึงเป็นที่ตั้งของโรงแรมและรีสอร์ทหรูหลายแห่งด้วยล่ะค่ะ หาดสวยๆ น้ำใสๆบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแห่งหนึ่งเลยนะคะ จะเดินชิลๆหรือว่านอนชิลๆรับแสงแดดอ่อนเพลินๆตลอดทั้งวันเลยก็ได้ค่ะสำหรับใครนะที่กำลังมองหาที่เที่ยวภูเก็ตนะคะ หาดสุรินทร์ค่ะเหมาะสมเป็นอย่างมากเลยนะคะ นอกจากได้มาพักผ่อนสบายๆแล้วนะคะ ยังได้ถ่ายภาพสวยๆกับกิจกรรมทางทะเลไปอวดเพื่อนๆลงโซเชียลกันด้วยล่ะค่ะ อากาศดีมาก นอกจากวิวทะเลสวยๆแล้วนะคะ บริเวณด้านหลังหาดสุรินทร์ก็จะมีร้านค้าเป็นแผงลอยขายอาหารมากมายนะคะ ทั้งของกินผลไม้อาหารทะเลส้มตำไก่ย่าง เครื่องดื่มมากมายเรียกว่าจุใจเลยนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวที่หาดสุรินทร์ถ้าเกิดได้สัมผัสกับทะเลสวยๆหาดสวยๆก็อย่าลืมแวะมา หาอาหารทานในบริเวณนี้ได้นะคะ อาหารเยอะมากเลยค่ะ ที่ตั้งของหาดสุรินทร์อยู่ระหว่างหาดกำมะลาและหาดบางเทาค่ะ การเดินทางไปหาดสุรินทร์ขับมาตามถนนหมายเลข สี่ศูนย์สองห้า จากนั้นจะเจอสามแยก จะเห็นป้ายไปยังหาดสุรินทร์ให้เลี้ยวเข้าซอยหาดสุรินทร์แปด ขับตรงไปประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะถึงตัวหาดแล้วค่ะ ที่นี่จะมีที่จอดรถริมหาดสามารถจอดได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คันค่ะ กำมะลา เมื่อสักครู่นะคะ เราไปชมความงดงามของหาดสุรินทร์ในอำเภอถลางกันมาแล้วนะคะ ขับมาเรื่อยๆถัดจากหาดสุรินทร์ค่ะ ก็มาเจอกับหาดกำมะลาในอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะคะ วันนี้เราท่องเที่ยวหาดกันสองอำเภอแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือหาดกำมะลานะคะ เป็นหาดที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตค่ะ หน้าหาดมีระยะความยาว สอง กิโลเมตรนะคะ จะเป็นรูปตัวยูสวยๆเลยค่ะเมื่อเราเดินทางมาถึงที่นี่นะคะ จะมาเจอกับธรรมชาติที่สวยๆนะคะ ทั้งหาดทรายสีขาว น้ำทะเลสีครามตัดกับท้องฟ้านะคะ เห็นนักท่องเที่ยวมากมายค่ะ มาทั้งเล่นน้ำ อ่านหนังสือนอนอาบแดด รวมทั้งทำกิจกรรมหน้าหาดนะคะ มีทั้งเจ็ตสกี บานาน่าโบ๊ทนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีโซนชัดเจนนะคะ สำหรับบริเวณนี้ก็เป็นโซนที่เล่นน้ำของนักท่องเที่ยวนะคะ ส่วนเจ็ตสกีหรือบานาน่าโบ๊ทก็จะเล่นรอบๆโซนด้านนอกนะคะ ที่ห่างจากนักท่องเที่ยวไปนั่นเองนะคะวันนี้ถือว่าอากาศดีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะคะ ที่มานอนอาบแดดมานอนพักผ่อนกันที่หาดกำมะลานะคะ หาดกำมะลานะคะ เป็นชายหาดที่แตกต่างจากหาดที่อื่นก็คือตรงที่ไม่มีถนนเรียบหาดนะคะ มีแค่เพียงซอยเล็กๆเท่านั้นนะคะ เมื่อเราขับเข้ามาจากเส้นถนนหลักนะคะ เข้ามาในซอยเรื่อยๆ ก็จะมาเจอกับหาดเส้นนี้นะคะ บริเวณด้านหน้าหาดก็จะมีร้านแผงลอยนะคะ ขายอาหารเครื่องดื่มรวมทั้งเสื้อผ้ามากมายนะคะ และรอบๆหาดนั้นก็จะร่มรื่นไปด้วยทั้งทิวสนนะคะ รวมถึงทิวมะพร้าวสวยงาม ที่นี่ก็จะมีโรงแรมห้องพักมากมายนะคะ ทั้งติดหน้าหาดแล้วก็โรงแรมที่ไม่ติดหน้าหาดด้วยละค่ะ เรียกว่าหาดกำมะลานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหาดที่มีความสวยงามนะคะ ใครเดินทางมาภูเก็ตนั้นก็อย่าลืมแวะมาชื่นชมความงดงามความสวยงามหาดกำมะลาได้ค่ะ อากาศดีมากค่ะ บริเวณหาดกำมะลาเริ่มมีเตียงผ้าใบของนักท่องเที่ยวที่จะนิยมมานอนอาบแดดอ่านหนังสือ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติมากกว่านักท่องเที่ยวชาวไทยค่ะ แต่บอกเลยว่าอาหารของหาดนี้ถือว่าแน่นมากๆ เพราะมีร้านอาหารร้านค้ามากมายให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ การเดินทางมาหาดกำมะลาใช้ถนน สี่สองสามสาม ขับมาเรื่อยๆนะคะ ผ่านซอยกำมะลา สิบสอง ทางขวามือ จะเจอกับหาดกำมะลาเป็นซอยเล็กๆอยู่ค่ะ ถัดมาจากหาดกำมะลานะคะ ขับรถมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะมาเจอกับหาดเล็กๆ ตรงนี้เรียกว่าหาดกะหลิมนะคะสำหรับหาดกะหลิมนั้น จะมีตลาดกะหลิมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งรวบรวมอาหารหลากหลายสไตล์สตรีทฟู้ดนั่นเองนะคะ ที่สำคัญราคาไม่แพงนะคะ ซื้อง่ายสบายกระเป๋าอย่างด้านหลังขวัญเนี่ยเขาจะมีแบบ รถสามล้อรถเข็นนะคะ มีแผงลอยมานั่งขายอาหารนะคะ โดยเฉพาะช่วงเย็นๆบรรยากาศดีๆนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องของสตรีทฟู้ดนะคะ แนะนำเลยว่าตลาดกะหลิมนั้นไม่ควรพลาดนะคะ มาหาซื้ออาหารริมหน้าหาดกะหลิมได้นะคะ ซึ่งหาดกะหลิมนั้นจะมีไฮไลท์ตรงที่เป็นชายหาดที่ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ เพราะมีโขดหินเยอะนะคะ แต่ว่าหาดตรงนี้นะคะคลื่นลมจะดีมาก จะมีนักกีฬานี่แหละค่ะชอบมาเล่นเซิร์ฟบอร์ดหรือมาเล่นกระดานโต้คลื่นที่นี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหาดที่นักกีฬาหรือนักท่องเที่ยวนะคะ นิยมมาเล่นกระดานโต้คลื่นกันค่ะ จากหาดกำมะลาขับมาเรื่อยๆ ก็มาเจอหาดกะหลิมเป็นหาดเล็กๆ ถึงก่อนหาดป่าตอง หาดทรายจะเป็นทรายปนหินก้อนเล็กๆ มีโขดหินและแนวปะการัง ช่วงคลื่นลมแรงจะมีนักท่องเที่ยวนิยมมาเล่นกระดานโต้คลื่น มีสถานที่พักและร้านอาหารริมหาดด้วยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าตรงบริเวณหาดกะหลิมก็จะมีร้านค้าแบบนี้ค่ะ หลากหลายร้านให้เราได้เลือกซื้อ เอาถ้วยหนึ่งค่ะ ราดน้ำจิ้มเลยค่ะ ใช่ นี่ค่ะ ชายหาดป่าตองนั้นเป็นชายหาดโค้งเหมือนรูปตัวยูยาวประมาณ เก้า กิโลเมตร มีแนวภูเขาขั้นหัวและท้าย ทำให้ช่วยบังคลื่นลมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ น้ำทะเลใสเหมาะสำหรับการเล่นน้ำทะเลเป็นอย่างมาก และยังมีกิจกรรมทางทะเลไม่ว่าจะเป็นเจ็ตสกี พาราชูท สปีดโบ๊ท เรือใบ และอีกมากมายค่ะ ไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยว หรือถ้าใครเหมาเรือหางยาวไปเที่ยวหาดใกล้ๆก็ได้นะคะจึงไม่แปลกใจค่ะว่าทำไมหาดป่าตองจึงเป็นชายหาดที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนมากที่สุดค่ะ ที่นี่คือหาดป่าตองค่ะ หาดป่าตองเป็นชายหาดในอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต นับว่าเป็นหาดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเกาะภูเก็ตนะคะ เป็นชายหาดที่เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ อย่างเช่นทั้งโรงแรม ร้านอาหาร ร้านดำน้ำ ร้านขายอุปกรณ์ทางกีฬานะคะ แล้วก็อีกมากมายค่ะ ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว โดยชายหาดที่นี่นะคะ มีความยาวกว่า สี่ กิโลเมตร และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ป่าตองค่ะจึงเป็นหาดที่มีผู้คนนิยมมาเที่ยวมากที่สุด ในช่วงโควิดนะคะ หาดป่าตองนั้นเงียบเหงามากๆนะคะ หลังจากรัฐบาลประกาศเปิดประเทศนะคะ ป่าตองกลับมามีสีสันมากขึ้นนะคะ หาดทรายวันนี้ต้องบอกว่าสวยและขาวมากๆเลยนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ท้องฟ้าสีครามตัดกับชายหาดที่มีความสีขาวนะคะ รวมทั้งกิจกรรมหน้าหาดมากมายนะคะ ทั้งพาราเซลลิงนะคะ เจ็ตสกีและบานาน่าโบ๊ท มีนักท่องเที่ยวมานอนอาบแดดมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครต้องการเดินทางมาพักผ่อนนะคะ ป่าตองก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ มาภูเก็ตมาสัมผัสความงดงามที่หาดป่าตองได้ค่ะ วันนี้สวยมากๆเลยค่ะ การเดินทางไปยังหาดป่าตองอยู่ห่างจากตัวเมืองภูเก็ตประมาณ สิบห้า กิโลเมตร บริเวณถนนเลียบชายหาดสามารถจอดรถได้เลยค่ะ จากหาดป่าตองอำเภอกระทู้ขับมาเรื่อยๆประมาณ สิบ นาทีก็เข้าสู่เขตอำเภอเมือง ก็มาเจอกับหาดกะรน มีความยาวชายหาดกว่า สาม กิโลเมตร ถือเป็นหาดภูเก็ตที่ยาวเป็นอันดับสองของจังหวัดภูเก็ตเลยค่ะ ด้วยรูปร่างของชายหาดค่อนข้างเป็นเส้นตรง และมีหาดทรายที่ขาวเนียนละเอียด นักท่องเที่ยวจึงนิยมมานอนอาบแดดกันที่นี่ค่ะ ขับรถมาเรื่อยๆจากหาดกะรนเพียง สาม กิโลเมตร ก็เดินทางมาถึงหาดกะตะแล้วค่ะ กะตะเป็นชายหาดที่ได้ชื่อว่าสวยงามมากอีกแห่งหนึ่งของภูเก็ต หาดทรายสีขาวละเอียด น้ำทะเลสีฟ้าใส ใสจนเห็นปะการังและทรายในทะเลชัดเจนเลยล่ะค่ะ ถ้าทริปเที่ยวภูเก็ตของคุณเบื่อแล้วสำหรับหาดยอดฮิตอันดับหนึ่งของภูเก็ตอย่างหาดป่าตองนะคะ อยากไปเที่ยวหาดใหม่ๆบ้าง ขวัญขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ หาดกะตะหาดกะรนนะคะ สองหาดที่สวยและก็คึกครื้นไม่แพ้กับหาดป่าตองนะคะ หาดกะตะและหาดกะรนนะคะ มีชื่อเสียงเรื่องของความขาวสะอาดและความละเอียดของเม็ดทรายบนหาดทรายเป็นอย่างมากเลยนะคะ สำหรับหาดกะตะนะคะ ถือเป็นชายหาดขนาดเล็กนะคะ ยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรกะตะแบ่งออกเป็นสองหาดค่ะ กะตะน้อยกะตะใหญ่นะคะ อยู่ห่างกันประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ โดยทั่วไปนะคะ ถ้าหากพูดถึงหาดกะตะก็จะหมายถึงหาดกะตะใหญ่นะคะ ส่วนหาดกะตะน้อยนั้นก็น้อยสมชื่อจริงๆค่ะ เพราะว่ามีระยะความยาวของหาดเพียง เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ ความพิเศษของหาดกะตะที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายคนให้เดินทางมาที่นี่ก็คือน้ำทะเลใสกิ้งมาพร้อมกับหาดทรายนุ่มละเอียดและแนวปะการังที่สวยงามนะคะ ทอดยาวไปจนถึงเกาะปูเลยล่ะค่ะ ซึ่งอยู่กลางทะเลฝั่งตรงข้ามของหาดนะคะ จึงไม่แปลกใจที่หาดแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นเกาะสวรรค์สำหรับคนที่รักเรื่องของการดำน้ำเล่นน้ำเล่นเซิร์ฟโต้คลื่นนะคะ หรือบางคนจะมาฝึกดำน้ำกันที่นี่ก็มีนะคะที่นี่จึงเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ รวมทั้งเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะเห็นมีนักท่องเที่ยวนั้นเล่นพาราเซลลิงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งเจ็ตสกี พาราเซลลิง banana boat นะคะ รวมทั้งบางกลุ่มก็จะมานอนอาบแดดบริเวณหน้าหาดนะคะ เพราะว่าทะเลภูเก็ตนั้นถือเป็นทะเลที่มีหาดทรายสวยจริงๆนะคะ รวมทั้งอากาศภูเก็ตนั้นก็สดชื่นมากๆด้วยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หาดกะตะนะคะ วันนี้เราส่งช่างภาพขึ้นพาราเซลลิงนะคะ พี่ๆเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวให้ช่างภาพขึ้นไปเก็บภาพ บรรยากาศมุมสูงด้านบน เดี๋ยวเราเสียสละหลีม เราให้หลีมเป็นคนไป ขึ้นไปนะคะ พร้อมมาเนี่ยขึ้นไปพร้อมกับ GoPro เดี๋ยวให้ไปเก็บภาพบรรยากาศมานะคะ กับพี่ๆที่หาดกะตะนะคะ เพราะฉะนั้นใครมาเที่ยวหาดกะตะก็สามารถนี่ค่ะ มาใช้บริการได้นะ พี่ๆใจดีมากเลยค่ะ
ปกติกี่นาทีพี่
เนี่ยก็รอบนึงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อรอบหนึ่งประมาณกี่นาทีได้ครับ
ก็ไม่แน่นอนครับขึ้นอยู่กับลมด้วย
อ๋อขึ้นอยู่กับลม
ถ้าไม่มีลมก็เร็วหน่อยครับ
อ๋อโอเคครับ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ เราได้ส่งช่างภาพของเรานะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะ อยู่บนฟ้านะคะ พาราเซลลิงนะคะ กับพี่ๆที่ให้บริการเรือบริเวณหน้าหาดกะตะนะคะ ซึ่งพี่ก็บอกว่าจะวนรอบนึงแล้วค่อยลงมานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเหมือนหนึ่งสีสันของการท่องเที่ยวชายหาดที่หาดกะตะนะคะ ถ้าเกิดใครมานอกจากการที่ได้มานั่งบริเวณหน้าหาด ชื่นชมสายลมแสงแดดหน้าหาดแล้วนั้น พาราเซลลิงก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบเรื่อง adventure ความท้าทายนะคะ ก็มาลองดูกันได้นะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเวลาลงหาดวิ่งด้วยนิดนึงนะครับ
ครับ
กลับมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจในเรื่องของระบบความปลอดภัยได้เลยนะที่พี่บอกว่าปลอดภัยมาก ซึ่งค่าบริการเนี่ยก็สามารถมาคุยกับทางพี่ๆได้นะคะ ที่หน้าหาดกะตะนะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้บริการเป็นอีกหนึ่งสีสันการท่องเที่ยวหน้าหาดนั่นเองค่ะ
อ่าลงสวย
อ๋อ ลมช่วยด้วยใช่ไหมคะเฮ้ย ลงดี ลงดี
รู้สึกไงบ้าง
โอเคครับ
สนุกไหม
ลมแรงวันนี้วันนี้ลมแรง
อากาศดีเนาะ
อากาศดี เขาบอกว่าถ้าลมแรงอ่ะ มันอาจจะช้าหน่อย
การเดินทางมาหาดกะตะอยู่ห่างจากตัวเมืองภูเก็ตประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร ไปตามเส้นทางถนนเจ้าฟ้าถึงห้าแยกฉลอง เลี้ยวขวาเข้าถนนปะตัก ก็จะมาเจอกับหาดสวยๆแบบนี้ค่ะ จากหาดกะตะขับมาเรื่อยๆ เข้ามาในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลราไวย์ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เป็นพื้นที่ที่มีแหล่งท่องเที่ยวสวยงามทางธรรมชาติ และมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก จุดแรกที่เราแวะก็คือหาดในหานค่ะชายหาดสวยติดอันดับโลกจากการโหวตของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนขับรถไปเรื่อยๆก็เจอกับหาดยะนุ้ย ชายหาดเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ระหว่างหาดในหานและแหลมพรหมเทพและที่พลาดไม่ได้ก็คือแหลมพรหมเทพ จุดชมพระอาทิตย์ตกน้ำที่สวยที่สุดในประเทศไทยและเป็น signature ของภูเก็ต ถ้ามาเที่ยวภูเก็ตต้องมาแหลมพรหมเทพค่ะ ลงจากแหลมพรหมเทพก็มาเจอกับหาดราไวย์เป็นชายหาดติดถนนเส้นหลักขับเข้าเมืองภูเก็ต หาดราไวย์จะมีเรือประมงและเรือนำเที่ยวจอดเรียงรายสวยงามตลอดชายหาด สวยงามแปลกตา แตกต่างจากชายหาดอื่นๆในจังหวัดภูเก็ตค่ะ วงเวียนสุรินทร์หรือวงเวียนหอนาฬิกา เป็นวงเวียนที่มีอายุยาวนาน ได้รับการบูรณะซ่อมแซมและออกแบบใหม่ ตามสถาปัตยกรรมแบบชิโนยูโรเปียน ยามค่ำคืนจะเปิดไฟสีส้ม ส่องขึ้นไปยังตัวหอนาฬิกา เพื่อเพิ่มความสวยงาม และอวดโฉมผู้ที่สัญจรไปมา รอบๆบริเวณจะมีม้านั่ง และจัดสวนหย่อมสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ถ่ายรูป ซึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมทั้งชาวภูเก็ตเองก็ให้ความสนใจค่ะ แวะเวียนมาเก็บภาพกิจกรรมบริเวณวงเวียนสุรินทร์อยู่เป็นประจำค่ะ เทศบาลนครภูเก็ตแต่งแต้มสีสันให้เมืองให้สวยงามตื่นตาตื่นใจ ด้วยบอลลูนหลากหลายสีสันที่วงเวียนหอนาฬิกา และแยกชาร์เตอร์ค่ะ ยังมีสาวน้อยในชุดผ้าปาเต๊ะหญิงคอยต้อนรับนักท่องเที่ยว พร้อมกับส่งความสุขให้กับทุกคนที่มาเยือนจังหวัดภูเก็ตนะคะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดภูเก็ต เพิ่มจุดเช็คอินให้กับจังหวัดภูเก็ตค่ะ สิ้นสุดการเดินทางของทริปนี้กับการท่องเที่ยวรอบเกาะภูเก็ตในหนึ่งวัน เป็น one day trip ที่ได้เดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวสวยงาม ทะเลสวยๆของภูเก็ต แบบที่ไม่ต้องลงเกาะ ไม่ต้องนั่งเรือ ก็สามารถมาเที่ยวทะเล เล่นน้ำ ดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นได้ นอกจากแหล่งท่องเที่ยวสวยงามตามธรรมชาติ ภูเก็ตยังมีที่กินที่เที่ยวอีกมากมายหลายแห่ง เอาไว้ตอนต่อไปนะคะ ถ้ามีเวลาขวัญจะนำไปชม และพาไปเที่ยวทริปเก้าวัดเก้าอาร์มหรือศาลเจ้าในจังหวัดภูเก็ต หรือเป็นทริปร้านเด็ดร้านดังในภูเก็ตต้องรอชมกันค่ะ ว่าขวัญจะจัดทริปเดินทางไปถ่ายทำกันวันไหนนะคะ และต้องย้ำกันทุกทริปนะคะ ว่าอย่าลืมออกจากบ้านทุกครั้งต้อง save ตัวเองและคนรอบข้าง ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ต้องสวมหน้ากากอนามัย พกเจลแอลกอฮอล์ ล้างมือก่อนทานอาหารทุกครั้ง ช้อนใครช้อนมัน ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขเพื่อความปลอดภัยในทุกการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเดินทางทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ